สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนออาติระอาเวมะ มาจากสาขาภาษามลายู ครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
สลามอะลัยกุม สวัสดีครับ ผมนายสุกิฟลีบาซอครับ นักศึกษาสาขาวิชาภาษามลายูครุศาสตร์บัณฑิตนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนุริซาบินอาแว สาขาภาษามลายูครุศบัณฑิตค่ะ
สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับกับผมมีชื่อว่าอัดฮาเปาะสูอาเวนะครับตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่สาขาภาษามลายูหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตนะครับชั้นปีที่ห้านะครับ
เรามาดูปัญหาและอุปสรรคนะคะ จากที่ได้ทำแบบทดสอบเอ่อเกี่ยวกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เพื่อนๆในสาขาได้พบเจอตลอดระยะเวลาที่ลงฝึกสอน ถ้าพูดถึงเรื่องปัญหา หนูเชื่อว่าเพื่อนๆเจอปัญหามาหลากหลายรูปแบบ และในวิดีโอนี้หนูจะรวบรวมปัญหาที่เพื่อนส่วนใหญ่ได้พบเจอมานะคะหนึ่ง ทางโรงเรียนไม่มีโปรเจคเตอร์ ทำให้ครูไม่สามารถจะใช้สื่อในการสอนได้ วิธีแก้นะคะ ครูเขียนบนกระดานแทนโปรเจคเตอร์ สอง คุมชั้นเรียนไม่ได้เด็กไม่ตั้งใจเรียน วิธีแก้ปรึกษาครูพี่เลี้ยง และหาแนวทางการแก้ไขค่ะ สาม สอนแทนเยอะเกินไป สอนแทนไม่ตรงกับสาย วิธีแก้ช่วงแรกๆไม่ปฏิเสธ แต่ช่วงหลังๆบอกให้ครูทราบว่าเรามีงานอื่นต้องทำด้วยและอีกอย่างไม่ถนัดกับรายวิชาที่ไม่ตรงกับสาย ซึ่งครูก็ก็จะเข้าใจเรานะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ที่โรงเรียนมีเด็กพิเศษอยู่เวลาที่เขาโดนเพื่อนแกล้งทำให้เกิดอารมณ์ไม่ดี มีการทำลายข้าวของ ให้ใช้ความรุนแรงทำให้เพื่อนๆในห้องเกิดความหวาดกลัว วิธีแก้นะคะ ครูต้องบอกกับเพื่อนๆในห้องเสมอ ขอความร่วมมือว่าอย่าแกล้งหรือทำให้เขาโกรธ หรือถ้าไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมได้ครูจะเรียกผู้ผู้ปกครองเพื่อหาวิธีแก้ปัญหาต่อไปค่ะ ต่อไปข้อห้า เรื่องรายวิชาที่สอนเนื่องจากทางฝ่ายฝึกประกาศว่าขั้นต่ำการสอนของนักศึกษาฝึกสอนคือสี่คาบและไม่เกินสิบคาบ แต่ในปวคือระบุขั้นต่ำสี่คาบและไม่เกินสิบสองคาบ ซึ่งมันทำให้ขัดแย้งกับที่เราแจ้งให้กับทางโรงเรียนและทางโรงเรียนได้โทรไปทางฝ่ายฝึกและฝ่ายได้ตอบไปว่าไม่เกินสิบสองคาบ มันทำให้ขัดแย้งกับที่นักศึกษาได้บอกไว้ วิธีแก้นะคะ ให้ทางฝ่ายฝึกระบุกับทางโรงเรียนและแจ้งให้กับนักศึกษาได้ให้ชัดเจนค่ะ ต่อไปข้อที่หก กิจกรรมเยอะเกินทำให้ค่อยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาสอน วิธีแก้พยายามเร่งสอนเพื่อทดแทนเวลาที่เสียไปค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนไม่เคารพครูฝึกสอน เพราะพอนักเรียนได้ยินว่าครูฝึกสอน นักเรียนมักจะมีพฤติกรรม ที่ไม่ค่อยเคารพครูฝึกสอนสักเท่าไหร่ วิธีแก้แจ้งให้ฝ่ายกิจกรรมนักนักเรียนทราบเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของสิ่งที่อยากอยากได้รับการพัฒนานะคะก็คือสิ่งที่อยากได้รับ การพัฒนาจากโรงเรียนนะคะก็คืออยากให้โรงเรียนเนี่ยส่งเสริมและก็สนับสนุน ความสามารถของนักเรียน ในด้านที่นักเรียนถนัดค่ะอย่างเช่นนะคะ นักเรียนเนี่ย ถนัดด้านศิลปะนะคะก็คืออยากให้โรงเรียนเนี่ยส่งเสริมแบบให้มีการ จัดชมรมเกี่ยวกับด้านศิลปะค่ะ ค่ะต่อไปนะคะสิ่งที่อยากให้พัฒนาตนเองนะคะก็คืออยากมีเทคนิคในการสอนที่ดึงดูดตัวผู้เรียนค่ะแล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยมีความสนใจเกี่ยวกับเรียนมากขึ้นนะคะต่อไปนะคะอยากเก่งในการสร้างสื่อที่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็อยากมีจิตวิญญาณในความในความเป็นครูให้มากกว่านี้ค่ะค่ะ
วันนี้ก็จะมาพูด ประสบการณ์ที่ได้รับนอกเหนือจากการสอนนะครับได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการและด้านอื่นๆประสบการณ์ที่ได้รับนอกเหนือจากการสอนนะครับหลักๆก็จะเป็นงานสอนนะครับอันดับแรกเลยนะครับงานฝ่ายครับช่วงกีฬาสีก็ช่วยครูนะครับสอนกีฬาให้กับเด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลฟุตบอลแชร์บอลสนุกเกอร์คุมนักเรียนประชารัฐงานจัดโต๊ะจีบโต๊ะต้องได้ทำไม่ใช่ต้องเวรหน้าประตูโรงเรียนนะครับพอถึงวันเวรของเรานะครับเราก็ต้องไปเช้ากลับเย็นสุดช่วยครูทำนะครับเขียนเลขอุปกรณ์เลขโต๊ะนะครับตอนกีฬาสีก็จะช่วยครูนะครับทำชุดกีฬาสีเดินพาเหรดนะครับแฟนซีต่างๆนะครับหลายอย่างมากครับก็สนุกดีนะครับลงคะแนนนักเรียนในระบบนะครับก็ต้องทำเหมือนกันนะครับประสบการณ์ที่ได้รับจากการลงฝึกก็คือ ได้รู้ถึงความยากลำบากต่างๆในงานของงานนั้นๆนะครับการที่ต้องใช้ความอดทนสูงนะครับ <laughs> งานครูนั้น ไม่ได้ยากและก็ไม่ได้ง่ายนะครับ แต่ยาก ได้รู้ถึงความยากลำบากของการเป็นครูจริงๆนะครับไม่ผิดหวังครับที่เลือกเรียนครูนะครับก็ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างนะครับตัดหญ้านะครับยกเก้าอี้ยกโต๊ะนะครับไปทั่วเลยไปหมดเลยครับก็ได้ช่วยครูทำเอกสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ วอ พี เอ นะครับก็ได้ช่วยครูทำงาน วอ พี เอ ของเขานะครับทำให้เรานั้นสนิทมากขึ้นกับครูพี่เลี้ยงอีกหนึ่งเทอมนะครับเราก็จะจบแล้วนะครับสู้ๆสู้หน่อยเว้ยขอบคุณครับ
อ่าในวันนี้ผมก็ได้ หัวข้ออะไร <coughs> หัวข้อความเป็นครูนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่เพื่อนๆในห้องนั้นได้สรุป มาแล้วนะครับมีดังนี้ก็คือหนึ่งนะครับการงานสอนนะครับงานสอน ซึ่ง งานสอนนั้นเราต้องเตรียม เนื้อหาแล้วก็เตรียมแผนการสอนนะครับ ก่อนที่เราจะดำเนินการสอนภายในห้องนะครับ แล้วก็สิ่งที่อย่าลืมนะครับก็คือสื่อการสอนนะครับ อย่างเช่นหนังสือนะครับ แล้วก็สื่อการสอน สื่อทำมือ สื่อเทคโนโลยีนะครับ อย่างเช่นเราก็เปิดกับคอม เปิด YouTube เปิดอะไรก็ตามที่ สามารถสื่อให้นักเรียนนั้นได้รับความรู้แล้วก็ได้รับความสนุกสนานกันไปนะครับสำหรับผมก็ขอบคุณครับ